ซีนิธจะไปเที่ยวไหนครับ
ดูแพมเพิร์สมันห้อยอยู่ข้างเลย
พี่ซี มานี่ก่อนครับ จะไปเที่ยวไหนลูก
เออมันรัดไปข้าง
ไปเที่ยวโน้นเหรอ ไม่
หยิบจ้า หยิบ หยิบจ้า
ฮะ
หยิบจ้า
เหยียบหญ้า เหยียบไม่ได้นะ
เดินเดินหน่อย
หืม
ก็ไหน
ไม่เข้าไป มาเดินตรงนี้ มาเดินตรงถนนนี่มา
ต้นอะไร ที่เป็นมาเป็นสอบเป็นอะไรต้นตาลต้นอะไรเออ
ไหน ไปไหนครับ
หนุน
ไปโน้นเหรอ
ที่มาเอง
หืม
ที่มาเอง
เหรอ
โอ้ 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 ได้ โอ้ได้ โอ้
โอ้ เด็กญี่ปุ่นจะไปไหนเนี่ย วันนี้จะเด็กญี่ปุ่นจะไปเที่ยวไหนครับ
หนุน
ไปนู่นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไส้อะไรเนี่ย นี่อะไรครับ
นี่งูเอง
ไส้เดือนแห้ง ว้าว อุ้ย อย่าไปทำมันสิลูก ไม่ทำครับ
ไหน
ต้นกล้วย มาเดินกลับครับ เดินกลับมาแล้ว มาเดินมาครับ เดินมาแล้วลูก มาทางนี้ กลับมาครับ กลับมา
เรียนนี่
ไม่ไป ไม่ไป กลับแล้วนะครับ กลับแล้วนะลูก
ก็ไปหน่อย
อะไรนะครับ
ก็ไปหน่อย
ฮะ เฮ้ย
ไปนี่ ไปนี่หน่อย ไปนี่หน่อย
ไปกลับบ้านเร็ว กลับบ้าน
ไปนี่หน่อย